เนี่ย โอ้โหเนี่ยขึ้นสวยด้วย
สวยทุกคอกเลย
สวยทุกข้อเฮ้ยสวยดิเดี๋ยวพูดไปเรื่อยอะ
สุ่มโจมตี
ตอนนี้ไม่ล้อเล่นละ spinnerbait เลย อยู่น้ำไม่เอา
ตัวใหม่ครับ
เนี่ยขึ้นเฉยเลยอะ แต่ตีที่โตไม่กล้าไง
โอ้สวยนะ
โอ้ ติดต้นไม้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย เฮ้ย ต้นไม้มันตื้นนะ ถ้ามันตกไม้สองไม้แรกแล้วก็เราก็รู้หลัก มาหาเราก็
ซ้ายมือ
โอ้ยดำปีเลย ปลาอะไรอะ ลูกคอกเหรอ
ไม่น่าใช่ของ
ปลาขาว
ปลาที่เขาหว่านได้ทีละ200-300 โล
นะ ดำปีเลย
เขามาถึงก็โยนก้อนหินใส่ก่อน
ทำไมอ่ะ
ตูมแล้วก็ค่อยหว่าน
เพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ให้ปลามารวมหรือไงก็ไม่รู้
ลองทำดูเลย <laughs> พลาดแล้วที่หยิบคันนี้มาเนี่ย ลื่น เนี่ยแม่มันอยู่กับลูกมันไม่เห็น เยอะมากเลยนะ แต่ว่ามันไม่กลัวหินนั่นเลย
แต่ก่อนพา พวกญี่ปุ่นมาตีรอตีนี่แหละครับ พอมันขึ้นแตกปู้ขึ้นเราก็ตีใส่เลย
แล้วได้อะไร
ได้ครับไอชะโดตีชะโดครับ
ปลาอะไร อ๋อ
ชะโดมาไล่
คือมันไล่ลูกปลานี่
ครับ
เทคนิคใหม่ๆโอเค
นั่งรออย่างเงี้ย แล้วตัวไซส์สวยเลย4-5 โล
ญี่ปุ่นตอนนี้ไม่มาไม่ได้แล้ว
มาไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเขาเปิดแล้วนี่ มันอึดนะน่ากินนะ เนี่ยฟองแม่มันนะ นี่ไง มาแล้วครับซาดิสไททูใช่ไหม ซาดิสมาแล้วซาดิส กินอย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้นี่เอง มาดิเบิร์ตตองนั่นแหละ
ซาดิสเบอร์ตองครับ
ใหญ่เลยนั่นน่ะ
ไม่รู้ว่าเบรกไม่ออกก็ ใหญ่เล็กก็เล็กไปก่อนนะคนอ่านมันแก่เปล่าเฮ้ยใช้ได้เต็มปาก
อย่างนี้หลุดอย่างนี้
เฮ้ย เบ็ดผมไม่มีเงี้ยง มา เองเลย กินจะเป็นนเบดบอกแล้ว ชุบเฮ้ยยกขึ้นมันเนี่ย คันซาดิสนะครับมาแล้วซาดิส ไททู นะ คือ ไอ้ปลานี่มันชอบตรงนี้แหละ ฮีมาแล้วครับ ซาดิสนะครับ มาแล้ว นี่ฮะ มาแล้ว spinnerbait โอ้ยคนแก่แค่นี้ก็แรงดีแล้ว เดี๋ยว ติดสายติดสาย นี่นะครับคัน ซาดิสไททูนะครับ ขนาด10 20หมายเลข144นะครับ นี่นะคัน6ฟุต10ไม่ถึง7ฟุตนะฮะ6ฟุต10โอเค
อยู่ตัวเดียว
เบ็ดหลุดแล้ว
หลุดแล้วครับ
รู้เดียวดูเบ็ดผมเดียว เบ็ดผมไม่มีเงี้ยง
โอ้ <laughs> ดัดแป้งเลย
<laughs> คมป่ะคมป่ะ
ผมแล้วทีเดียวอยู่เลยนะอย่างเงี้ย
<laughs> นะฮะ นี่นะครับ คันซาดิสไททูนะครับ นี่ฮะ ขนาดเวทนะครับ10 ถึง20นะครับ เฮ้ยมันกินอย่างนี้นี่เอง มันคนแก่ละ โทรศัพท์มา
คิปเปอร์อะไรเงี้ย
แป๊บนึง10 20โอ้เรือมันใหญ่ไหม
เรือมยาว
เดินหลายก้าวหน่อย
ดูตัวดิ
เฮ้ยแค่นี้ละมันแล้ว ถ้าใหญ่กว่านี้คนอาจตกน้ำ <laughs> นี่ เดี๋ยว เชื่อนะครับ นี่นะชะโดกับมะเดี่ยวนะครับ ชะโดภาคอีสาน เอาภาพ เอาอันไหนดีมะเดี่ยว
นะครับ
ภาพอะไรดี นี่นะ เราปล่อยเลย ดุมากครับ ไป สวยงาม เย่เย่เย่ มาแล้วครับ เดี๋ยว ขอที่ก่อน โอเค เอาเลย ไม่มันแล้ว นี่ไงเราก็ได้แล้วสปินเบด
ข้อไหนออกมาโน่น หาข้อมาดู
เฮ้ยกัดแล้วมันเดียว
กัดแล้วครับ
กัด
<laughs> มีลุ้นมีลุ้น
ตบเลยอ่ะ หยุดหยุดหยุดปุ๊บตบปุ๊บเลย กัดแล้วกัดแล้วบอกแล้วไง ผมว่ามันต้องกัด เมื่อกี้มันกัดอยู่ทางซ้ายมือนะ เหมือนเจ้าเหยื่อเรากำลังอยู่ข้างคอกอ่ะ
เราจะได้
กินเงียบเว้ย
สม การรอคอย
นะ คันซาดิไทยถูไทยถูไทยถู
โทษครับเนี่ย
ไม่เป็นไร โอ้โห ไม่เป็นไร เล็กใหญ่นับหนึ่งวันละ
แทนที่ สองครับ
โอ้โหโห
สวย
อะไรครับ
ตัวผู้ ตัวเมีย10 โล
ตัวผู้ตัวเมียสอยหมดแล้วครับที่บ้านอ่ะ
โดนแล้วครับ หมดแรงเลยใช่ไหม
คนช้อนหมดแล้ว
โอ้โห เกือบครับโอ้โหจะโดดออกอีก มุมปากไม่มีหลุดแน่นอน
ชี้
4-5 โลได้
นะ 7-8เดี๋ยวก็มาเองแหละ <laughs> ลูกขยันซอยไว้ก่อน
โอเค เดี๋ยว
มันต้องกินดีฟเดเซอร์ ใช่ไหม มาอีกแล้วครับ ไททูนะ หมายเลข1445นะครับเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล มาแล้วครับพี่น้อง10-20นะครับคัน ขนาด10-20นะครับ
อุ้ยบอกตาแตก
ไม่พูดไม่พูด <laughs> หมด กันนะครับ บอกแล้ว
โอ้งานมันทำทีละกอดเลย เนี่ยขอครีมหน่อยครับ
เราต้องลูกตื้อเว้ย ให้ครีมให้ถึงตรงนี้เลย
มันเข้ามุมปาก
เอาไว้นอก
เข้ามุมปาก หลุดยากอยู่อย่างนี้
เบ็ดมันเล็กด้วยนะ
เข้าไปมุมเลย
เย่เย่ เนี่ยมาเดียวจัดให้นะครับ นี่นะครับคันซาดิสนะครับ ไททูนะครับ
อย่าดิ้นอย่าดิ้น อาปาก อาปาก
กัดเหมือนกันเลยอ่ะ กัดแล้วหยุดอ่ะ
ครับ
กัดแล้วไม่วิ่งอ่ะ ไอเราก็ไม่กล้าวัดเห็นป่ะ เอาเดี๋ยวเห็นใช่ไหม
ครับ
ผมว่าเฮ้ยพอยิ้มเฮ้ยมันปลาหรือตอวะ โอ้โหแรงดีตอนเนี้ย โอ้โหเดี๋ยวสวิงขาดนะครับ
ไปทางไหนล่ะทีนี้
โอ้โห เจอเหยื่อละ3ตัวแล้วที่มันกินนะ
ครับ
ไฟออก เฮ้ยแรงมันดีอ่ะแล้วเดี๋ยวผมไม่มีแรงอ่ะ
หมดแล้ว หัวแตกนิดนึง
สดนี่ว่า ไม่มีแผลเลยอ่ะ
ไม่มีแผลเห็นแล้ว
เฮ้ยของนี่มันสดนะเนี่ยไม่ มันเคี่ยวเอง
นึกว่าจะเป็นชั่วโมง
เฮ้ยเนี่ยผิวพรรณมันไม่ดีนะ นี่นะครับ อ้าวบังกล้องนู้นเลยเดี๋ยว ถ่ายรูปใช่ไหมภาพนิ่งใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่ะ ยาก
ครับ วิดีโอครับ
เดี๋ยวปรับกล้องลงก่อนได้ไหม
เดี๋ยวผม
จะได้ปล่อยเลย เอียงไปเอียงมาฝั่งนี้ดีกว่า
นี่ก็ได้
ฝั่งนี้ ทำไว้ทำหัวมากระดกตัวดิ กระดกอีกนิดนึงโอเค
แค่มันอยู่ในกอไผ่
ไม่ย้อนแสงไง
ตัวสวยอยู่นะตัวนี้นะ
สวยโอเคพอแล้วล็อก เดี๋ยวผม พูดก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็ คันที่ใช้นะครับเป็น ซาดิสไททู ซาดิสไททูนะครับ ซาดิสไททูนะ อันนี้ฮะชโด กับชโด สโดดิสานนะครับสโดหน้าหนาว ฮะ โอเค สวยๆ โอ้
โอ้
เยี่ยม เย่ เย่โอเค
ครับ
อย่างเงี้ยมันได้หนัง ก่อนอยู่ทิ้ง ก่อนอยู่ข้างหลัง
โดนว่าแล้ว
แหม
แม่กัดขาลูกเลย
ไอ้มุกเนี้ยกูจำได้แล้ว
โอ้สวยด้วย โอ้โหหมด โอ้ย
หักก็ คันซาดิสเว้ยใช่ไหม
ใหญ่ด้วยผมเห็นละ
เห็นไหมครับซาดิส มุกนี้จำได้หมดแล้ว มุกหากิน
โอ้โห
มีโอกาสหา โอ้โห
โอ้คนเรือ โอ้ นี่ครับดูเฮียล่อปลาเข้าสวิงครับ
นี่ครับคันไท ทูซาดิสมันดีอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
หลุดพอดีเลยครับ
หลุดพอดี โอ้โหไซส์สวยนะ4-5 โลเลย
มาแล้วครับซาดิส ไททูนะครับ อย่าลืมจ่ายสปอนเซอร์นะเว้ย
โอ้โห
แรงดีแรงดี เชื่อยัง มันกินตัวนี้จริงๆเลยนะ
กินตัวนี้
แล้วตัวนี้เขาชอบอะไรนะ ต้อง ก่อนแล้วหยุด <laughs> บอกแล้วใช้ได้ก่อนแล้วหยุด
แล้วก บมาหาผมทีแรก ครั้งแรกตีตัวนี้แหละ ผมบอกมันกัดรันมันเป็นครับตีตัวนี้คอกไม้เดียวกัดเลย ผมจองต่ออีกเดือนหนึ่ง
<laughs>
จอง ผมอีกเดือนหนึ่ง
นี่ครับคันซาดิสไททูนะฮะ ปลาแรงดีมาก
นี่ครับ
ก็สดทุกตัวนะดูดิ
ไม่เคยโดน
ปลาแถวนี้ไม่มีคนมามั้ง
หาไม่เจอ มันแอบอยู่
เมื่อกี้เรายังไม่เจอใช่ไหม อันนี้เปิดกล้องมานะ เหนียวจริงนะครับ ซาดิสเหนียวจริงซาดิสไททูนะครับ จากค่ายโอเวนซีนะครับมาแล้ว จะดูหน้าหนาวไดสานนะครับ โอเคมา ถ้าหากินผมแหละท่านี้นะ
ครับ
โอเค
ยื่นมาทางไหนลุกขึ้นทางไหน ตีนบ้างกล้อง
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาทดสอบคันซาดิสไททูนะครับค่าย ONC นะครับ ONC นะฮะหมายเลข144นะครับทำกันปล่อยเลย ไม่แรงดีนะแต่คนแก่ โอ้โห แรงเดียวทุกตัว เจ๊ แค่นี้ก็วงแตกแล้ว <laughs> เดี๋ยว เมื่อกี้ตัวใหญ่หักไหม
คนแคมเรือ
ถ้าเขาโดดคมบนเรือจะหักใช่ไหม
ไม่หักหรอกครับ ของนี่ก็ตามมาดี ของใหญ่นะ
ตกตั้งนานแล้ว
ออกลงเมื่อกี้ล่ะไปไหนล่ะ
ตกตั้งนานแล้วเมื่อกี้ ตัวเบ็ดนี่ใช้ได้ดีนะ
ครับคุมดี
แข็ง เล็กแต่แข็ง
BMC เหรอครับ
ฮะ
BMC ใช่ไหมครับ
ดีคอย
ที่คอย
ไว้ตกอินทรีไง ไว้ตกปลาอินทรี เกลียดเขาหน่อยนะ ไม่ได้ใช้เขาจริงจังใช่ไหม ก่อแล้วหยุด นี่นะครับเทคนิคการใช้ลิโต้ ดูดีๆนะครับพี่น้อง พอแล้วหยุด ตีไปปุ๊บก็ หยุด ก็ โอ้โหตบเลยอ่ะ
จบเลยอ่ะ
ตบเลยอ่ะ มันอยู่ใกล้ลูกมันอ่ะเราตีห่างไม่เอาเลยต้องตีใกล้ๆมันเลย เห็นป่ะจีบอยู่แล้วใช่ไหม ขึ้นมาดูหน้าใครวะ ก็ ต่อแล้วหยุดต่อแล้วหยุด ต่อแล้วหยุดแล้วจะติดต่อ หรือมันตกแค่นี้ แล้วก็เปลี่ยนเหยื่อ ตบอีกแล้ว
จบอีกแล้ว
ตบชัวร์
เริ่มแล้วนี่
อยู่ลึกเหมือนกันว่ะ ก่อแล้วหยุดก่อแล้วหยุด วิ่งเลย ก่อแล้วหยุด อุ้ย <laughs> ตบอีกแล้ว
ตบอีกแล้ว เริ่มโมโหเราแล้วเนี่ย
เอารีเทอร์แล้วโมโหด้วยเหรอไอ้
ก็ ทีแล้วไงเริ่มทีแล้ว
อะไร ต้องหยุดต้องหยุดอย่าหยุด หยุดแล้วตบ โหอยู่ลึกอ่ะหลอกเราอ่ะ อยู่ลึกอ่ะ แต่เราก็ตีใกล้นึกว่าอยู่ใกล้ จิบโอ้โหจิบ ตัวใหญ่อยู่มากจริงเลย
ไง ใหญ่ด้วย
ต่อแล้วหยุด
ก่อนเราหยุด เหมือนเคาะกระพงนะ โอ้นาน นานเหมือนกันนะ ขนาดแค่ถอยจริงๆยังไม่หมดตัวนานนาน
ไอตัวใหญ่ไอตัวขึ้นมาจีบไอตัวอยู่ข้างล่างสอยเลย Thank you thank you ไม่เป็นไร นี่โชคดีนะเป็นกูนะ เป็นนักกบมึงโดนยกแน่ไซส์เนี่ย จริงก็อยากเกี้ยวถึงนะเกรงใจนะ
เข้าคางเลย หลุดยากอยู่
ก่อนแล้วตบ ก่อนแล้วหยุดบอกแล้ว <laughs> ของก็มีไว้ใช้สูตร มาร้อนยังไง เดี๋ยวกัดสายขาดแล้วมึง วัดปามยากตรงไหน
เรียบร้อย <laughs> เอาอีกตัวไหม
มาแล้วครับ ไททูสดิตมาอีกแล้วเก็บเย็นๆเลย โหบอกแล้วเอาเหยื่อมาวันนี้ในคลิปเพียบเลย มาแล้วครับ
เต็ม
ขอแล้วหยุด นี่เราเริ่มรู้ทางแล้วนะฮะ
ตรงนี้รู้สูตรมันละ ชักชักชัก
เดี๋ยวค่อยเลย เนี่ยครับกับ คันซาดิสนะรุ่นไททูนะครับ นี่นะครับ บี้แล้วไม่มีพลาด บี้แล้วหิ้ว ก็ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายรูป ขอถ่ายภาพนิ่งกับคันเลย นี่ ถ่ายภาพนิ่งก่อน เดี๋ยวช่างมัน เดี๋ยวช่างมันอ่ะ แนวตั้ง ทำหนึ่ง
เอ้า วิดีโอ เดี๋ยว นะครับ
อีกทีนึง โอเค
ได้แล้วครับ
อ่ะ ได้แล้วไม่เป็นไร
เปิดวิดีโอ
วิดีโอเดี๋ยวปรับมานี่เลยทีแล้วนะ จะได้ปล่อย ปรับไว้ เอ้ยขึ้นนิดนึง อ่ะหาตรงนี้เนี่ย โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะเราก็ มาเยี่ยมชะโดอีสานกับมะเดี่ยวนะครับนี่ กับคันไททูนะฮะของซาดิสนะครับของ โอเวนซีนะเดี๋ยวเราทำการปล่อยกันเลยนะครับ คันคุมดีฮะปลาก็อยู่ มา เดี๋ยว เจ้ โอเค
แต้ม
โอ้ ไม่หลุดนี่มี5